มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ท
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ุกสิ่งกำหนัดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดีง
เรามาพบพระศึกษาชีว
กิ่งไม้เห็นไหลหลง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
บำเพ็ญทุกข
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
กิริยา แก่ทุกข์ จนหิวโหยร่องรอยสดสองเวทนา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางส
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
ว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
พระ
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง
เทียนจบ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
หนทางที่จะว่ายข้าม
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
สงสาร
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ลง
ย่อมนำความสุขมาให้
สายพินที่ดิดนั้นจะปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลีง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ละเลยและลืมลง
ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
แต่ของสังเวียนเป็นพินไหม
ธรรมกาโมภวังโหติ
แต่สายพินที่ตั้งฝืน
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ไกล
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ตื่นเช้าขึ้นมาเช้านี้อากาศเย็นสบาย หายใจโล่งจมูกนะสำหรับคนที่สุขภาพดี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นหวัดอยู่ก็คงจะ มีความทุกข์ไม่น้อยทีเดียว แต่อย่างไรเสียเราก็ต้อง ขอบคุณตัวเองนะขอบคุณตัวเองที่ตื่นเช้าขึ้นมา ฉันยังมีลมหายใจอยู่นะ ขอบคุณมากนะนะที่ฉันยังมีลมหายใจอยู่ ฉันจะได้ต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะ ชีวิตต้องก้าวหน้า ชีวิตต้องก้าวหน้าต้องก้าวเดินต่อไปอย่าท้อแท้อย่าท้อถอย แม้อะไรต่างๆจะเกิดขึ้นฉันก็พร้อมที่จะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ยถ้าเรา ตั้งจิตตั้งใจของเราไว้อย่างนี้แล้ว วันทั้งวันนะก็จะเป็นวันที่สดใสสำหรับเรา คือคนเราเนี่ย ถ้าเรารู้จัก รู้จักฝึกหัดคิดแต่สิ่งที่ดีๆ และระลึกถึงสิ่งที่ดีงามที่เราได้ทำไว้ในอดีตอ่าสิ่งที่ดีงามที่เราทำไว้ในอดีต แล้วก็ สิ่งที่เราจะทำให้เกิดประโยชน์ในอนาคต นะและก็สิ่งที่เรากำลังทำในปัจจุบัน สิ่งที่เรากำลังทำในปัจจุบัน คือกำลังระลึกถึงเนี่ยระลึกถึงความดีงามที่เราเคยได้ทำไว้ ในอดีตนะหรือ ถ้าเรายังไม่ได้เคยทำคุณงามความดีอะไรไว้ก็นึกถึงคุณงามความดีของคนอื่น นึกถึงความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะตั้งแต่เราอยู่มาถึงมีชีวิตอยู่มาถึงอายุจนป่านนี้แล้ว โอ้เราเจริญเติบโตมาได้เพราะอาศัย คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้เลี้ยงดู ครูบาอาจารย์สั่งสอนอบรมนะคนนั้นคนนี้ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู เราถึงรอดปลอดภัยมาได้นี่ เรานึกถึงคุณงามความดีของคนอื่นใจเราก็จะ ใจเราก็จะปลื้มปิตินะเกิดปีติขึ้น เกิดความปลื้มนะปลื้มปลื้มนี่คือภาษาพระท่านเรียกว่าปราปราโมทย์นะปราโมทย์ความปลื้ม ความปลื้มความ เอิบอิ่มปีติเกิดขึ้นในจิตในใจโอ้เอิบอิ่มอิ่มในคุณงามความดีของคนอื่นอ่าเราระลึกถึงอย่างนั้นแล้วนี่ คนที่ระลึกถึงอย่างนั้นแล้วใจก็จะมีความสุขนะระลึกถึงคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นของคนอื่นหรือว่าที่เราได้ทำไว้ เราได้ทำความดีอะไรไว้บ้างนะไปกราบพระ นะไปกราบพระไปไหว้พระวัดโน้นวัดนี้เราก็จะมีความสุขใจมีความสบายใจ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราถ้าเรานึกถึงสิ่งที่ไม่ดีไม่ไม่งามเนี่ยนึกถึงไปกินเหล้าเมายาไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนึกถึงการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นึกถึงการเบียดเบียนกันอยู่เรื่อยๆใจเราจะมีความทุกข์ แล้วมันก็จะเกิดเป็นความเคยชินคือสองอย่างนี้ถ้าถ้าเราถ้าเราฝึกไว้ ฝึกในความ ฝึกในความไม่ดีคิดไม่ดี คือเราก็ทำไม่ดีซ้ำๆซากๆเช่นฝึกฝึกเบียดเบียนคนอื่น ฝึกเบียดเบียนผู้อื่นชีวิตผู้อื่น ฝึกลักขโมยเนี่ยฝึกลักขโมยคือฝึกหัดการเป็น ชู้ของคนอื่นเห็นใครหล่อๆสวยๆแล้วก็เกิดราคะขึ้นมาเกิดความใคร่ขึ้นมา ฝึกหัดโกหกซ้ำๆซากๆนะฝึกหัดดื่มสุราเสพสิ่งเสพติดของอบายมุขเหล่านี้ในในส่วนที่เป็น เรื่องลบ อันนี้มันก็จะเป็นความเคยชินของเราเนี่ยอย่างคนที่ มีนิสัยชอบรังแกคนอื่นอย่างเด็กๆชอบมีนิสัยรังแกคนเพื่อน นะเล่นกับเพื่อนแรงๆนะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ด่าก่อนด่าฝึกการด่ามาก็จะด่าเก่งนะจะด่าเก่งฝึกฝึก รังแกเพื่อนก็จะแกล้งเพื่อนเก่ง เล่นแรงอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาฝึกสั่งสมอุปนิสัยมาอย่างนั้นคนไหนขี้ลักขี้ขโมยเห็นข้าวเห็นของใครก็อยากหยิบอยากฉวยเอา อยากลักอยากขโมยเอานะทำไมคนถึงที่คนที่เป็น อชอบเป็นชู้กับคนอื่นไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ก็เพราะว่าเขาฝึกนิสัยอย่างอย่างนั้นมา มันมันจำจำไว้ฝึกทุกวันทุกวันคิดทุกวันทุกวัน อ่านอกจากคิดแล้วก็ยังดูสื่อต่างๆด้วยดูสื่อละครดูหนังดูสื่อโซเชียลต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้เรื่องเพศพวกนี้มันก็สะสมไว้ คนที่พูดโกหกก็เช่นเดียวกันพูดโกหกหัดพูดโกหก อาจพูดโกหกกับเพื่อนกับพ่อกับแม่กับครูบาอาจารย์ก็จะโกหกเรื่อยไปทีนี้มันเป็นนิสัยแล้ว คนที่ฝึกหัดดื่มเหล้าก็เหมือนกันตื่นเช้าขึ้นมาก็จะโกงทันทีเลยเพราะมันดื่ม เหมือนกับโยมที่ใส่บาตรทุกวันก็จะถามพ่อบ้านเป็นยังไงโอ้ยหลวงพ่อมันกินทุกวันอ่ามันกินทุกวัน ตื่นเช้าขึ้นมาก็ถามหาแล้วขอเงินแล้วจะเอาไปโกงแล้วนี่เพราะว่าหัด ติดนิติดนิสัยอยู่เรื่อยๆในทางที่ไม่ดี นักเรียนที่มาโรงเรียนก็เหมือนกันถ้าเขาฝึกฝึกนิสัยว่าเออไปโรงเรียนนี่จะต้องโดดเรียน มันก็จะโดดเรียนทีนี้พอจะไม่เข้าโรงเรียนพอลงจากรถแล้วก็จะ หนีจากโรงเรียนไปหลบไปซ่อนอยู่ตามทุ่งไร่ปลายนาตามเถียงนาน้อย อ่าตามบ้านเรือนที่ว่างไม่มีผู้คนอยู่อย่างนี้นะคือไปนั่งไม่ได้ทำอะไรหรอกก็ไปนั่งคุยกันเล่น นะไปนั่งคุยกันเล่น มันเป็นความเคยชินเป็นความเคยชินที่ที่ไม่ดีงามนะเหมือนกับเราเหมือนกับเราติดอะไรสักอย่างหนึ่งเอาสมสมมติว่าอย่างเราติดผงชูรส ติดผงชูรสเนี่ยเออมันอร่อยนะมันอร่อยใส่อาหารแล้วอาหารอาหารที่ไม่ได้ใส่ผงชูรสมันก็จะไม่อร่อย นะ มีอยู่ครอบครัวหนึ่งพ่อบ้านนี่พ่อบ้านนี่กิน ผงชูรสเป็นประจำเวลาทำทำอาหารทำกับข้าวนี่ก็ต้อง ใส่ผงชูรส วันนั้นปรากฏว่าในบ้านนั้นผงชูรสมันมันมันหมด แม่บ้านก็บอกว่าอู้ อาหารไม่ได้ใส่ผงชูรสนะพ่อวันนี้นะ นะก็จะไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่อ่า พอพ่อบ้านมากิน เออมันไม่อร่อยจริงด้วยไม่อร่อยกินไม่กินไม่ได้กินไม่ได้ไม่อร่อยคงกินไม่ กินไม่เสร็จกินไม่อิ่มอะไรอย่างนี้นะนะบ่นอยู่นั่นแหละบ่นว่า อาหารไม่ได้ใส่ผงชูรส แม่บ้านก็ไม่รู้จะทำยังไงเออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ให้ไปใส่ให้ ก็ยกเข้าไปในครัว ยกเข้าไปในครัว แล้วก็ยกออกมาบอกว่าอ้าวใส่เรียบร้อยแล้วผงชูรสอ่าใส่เรียบร้อยแล้ว ก็พ่อบ้านก็ชิมดูเออค่อยยังชั่วหน่อยอร่อยแล้วทีนี้เนี่ย ทั้งๆที่แม่บ้านก็ไม่ได้ใส่อะไรนะยกกับข้าวเข้าไปในครัวแล้วก็ยกออกมาแต่ว่าใส่ผงชูรสแล้ว คือมันเป็นความเคยชินความเคยชินเก่าๆที่มันจำจำในในใจเรา เราก็เลยเข้าใจว่ามันอร่อยเพราะมีผงชูรสแต่จริงๆอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผงชูรสหรอกมันขึ้นอยู่กับ อองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยกันบางทีอาหารหวานคาวต่างๆนี่บางบ้านเขาไม่ใส่ผงชูรสเลยก็อร่อยทุกมื้ออร่อยทุกวันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกใจของเราในเรื่องที่ร้ายๆในเรื่องที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นการ การคิดการพูดการทำโดยเฉพาะเรื่องการคิดเนี่ย การคิดเราคิดอยู่เรื่อยๆคิดในเรื่องไม่ดีเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ มันก็จะทำให้ใจเราป่วย ใจเราป่วยใจป่วยนี่เป็นทุกข์มากกว่ากายป่วยนะ นะกายป่วยไปหาหมอกินอยู่กินยาก็ยังทุเลาลงแต่ใจป่วยนี่ ใจป่วยไม่มีใครรักษาให้เราได้นอกจากตัวเรารักษา นะถ้าเราคิดแต่เรื่องดีเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีตลอดลองลองคิดดูสิท่านทั้งหลาย ลองคิดถึงเรื่องที่ไม่ดีไม่งาม นะคิดเรื่อง ว่าจะคิดมโนไปอ่ะจะถูกฆ่านะเราจะถูกฆ่าเราจะถูกทำร้าย เราจะถูกไล่ออกจากงานจะมีขโมยมามาลักมาขโมยสิ่งของของเรา อาจจะมีใครมาเป็นชู้กับเมียเรากับผัวเรา นะจะมีใครมาโกหกเราจะมีใครชวนเราไปเสพสิ่งเสพติดของมึนเมาอบายมุขเราคิดแต่เรื่องพวกนี้ คิดแต่เรื่องพวกนี้คิดแต่เรื่องร้ายๆพวกนี้ใจเราก็จะป่วย วิตกกังวลแหละทีนี้วิตกกังวลเป็นคนวิตกกังวล มโนเรื่องโน้นเรื่องนี้มโนก็คือคิดนั่นแหละคิดปรุงแต่งเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆใจก็ป่วยใบหน้าก็เครียด อ่าบางคนก็ผูกคอตาย ตรงกันข้าม ถ้าเราคิดแต่เรื่องดีคิดแต่เรื่องที่เป็นกุศล แม้แต่คิดว่าจะใส่บาตรเช้านี้นะคิดแต่ใส่บาตร เราจะใส่บาตรแล้ววันนี้เราจะทำบุญนะเราก็มีความสุขมีความสบายใจแล้ว เออเราจะสวดมนต์วันนี้เราจะสวดมนต์ นะเราจะสวดมนต์เห็นพระได้ยินเสียงพระสวดมนต์แล้วมันเพราะจับจิตจับใจมันสบายโอ้สบายใจ เราจะสวดมนต์อะไรเย็นนี้ ใจเราก็สบายแล้วแค่เราคิดนะคิดอยากจะช่วยคนอื่นอ้าวเห็นบ้านนั้นเขาทุกข์ยากลำบากเรามีเสื้อผ้า มีเสื้อผ้าเหลือๆอยู่อ่าเราก็จะไปช่วยเขาโอ้มาวัดนี่เห็นลานวัดมันเต็มไปด้วยใบไม้หน้านี้มันหล่นเยอะเหลือเกิน อ่าเราก็จะมากวาดช่วยพระท่านละมาล้างห้องน้ำมากวาดวัดแค่เราคิดเราก็มีความสุขแล้ว แค่คิดในเรื่องดีๆคิดในเรื่องที่เป็นกุศลน่ะ คิดในเรื่องที่เป็นกุศลเรื่องในคุณงามความดีมันก็จะ มีความสุขมีความสุขใจสบายใจ นะระลึกถึงแต่เรื่องที่ดีงามเพราะฉะนั้นเวลาเวลา ดวงจิตใกล้จะออกจากร่างใกล้จะตายใกล้จะสิ้นลมนี่ นะโบราณกบัณฑิตท่านถึงให้สอนให้ระลึกถึงพระให้ระลึกถึงพระพระพุทธเจ้าให้ภาวนาไว้พุทโธพุทโธพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ระลึกถึงไว้นะ ให้ระลึกถึงไว้ นะถ้าเราไม่ได้ฝึกไว้เป็นความเคยชินก็ระลึกไม่ได้ โน่นแต่มันก็จะระลึกถึง วงไพ่วงไฮโลรู้ระลึกถึงการกินเหล้าเมายาระลึกถึงไปด่าคนโน้นคนนี้ไว้นั่นแหละ มันจะเป็นสิ่งที่มาคอย ผุดขึ้นในดวงจิตดวงใจเราเวลาเราใกล้จะตายเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายมาฝึกคิดแต่ในเรื่องที่ดีๆไว้ คิดแต่ในเรื่องดีนะคิดแต่เรื่องดีชีวีก็จะมีความสุข มองคนอื่นก็เหมือนกันพยายามมองในแง่ดีไว้ใครจะมองร้ายอย่างไรแล้วก็มองในแง่ดีไว้ อ่า สมมุติว่าอ่าเขาเอาข้าวอ่าเอาข้าว อ่าเรียกว่ามันนึ่งไม่สุกนะมา มาให้เรากินเราก็คิดว่าเออกินไอ้ที่มันสุกๆมานานแล้วไม่สุกก็ดีเหมือนกันนะรู้สึกมันๆดีอะไรอย่างนี้ พยายามคิดแต่ในเรื่องที่มัน ในทางที่ดีอย่างนี้เราก็จะรู้สึกสบายอกสบายใจ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อพุทธทาสท่านถึงให้มองในส่วนที่ดีมองในส่วนที่ดีเราก็จะ ชีวิตของเราก็จะไม่ไม่เกิดความไม่เกิดอาการป่วยนะ มองท่านมองยังไงท่านบอกว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างช่างน่าดูส่วนที่รู้ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ให้มองแต่ในแง่ดีต่อกันมองแต่ในแง่บวกมองในส่วนที่ดีๆให้คิดแต่เรื่องที่ดีๆไว้แต่ละวันแต่ละวัน ใจเราจะได้ไม่ป่วย ใจเราจะได้มีกำลังใจคิดเรื่องดีคิดเรื่องจะทำช่วยชาติช่วยบ้านเมืองช่วยสังคม ช่วยคนนั้นช่วยช่วยคนนี้คิดที่จะช่วยใจจะได้ไม่ป่วย คิดไม่ช่วยนะคิดแต่จะรับไม่ช่วยใจเราก็จะป่วยนะถ้าไม่อยากให้ใจป่วยอยากให้ใจเข้มแข็งมีพลังต่อสู้กับงานทุกวันทุกวัน ให้คิดแต่เรื่องดีจนเป็นความเคยชินอย่างนี้แล้วเราก็จะมีกำลังใจเพื่อต่อสู้ชีวิตต่อไปด้วยการคิดแต่ในเรื่องที่ดีๆธรรมะสวัสดีเจริญพร